ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
สร้างสนามฟุตซอลขยับเข้ามาใกล้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตมากขึ้นนะครับเมื่อปปท.สรุปผลในจังหวัดนครราชสีมาพบว่ามีคน 3 กลุ่มที่รู้เห็นกับการฮั้วประมูลซึ่งก็อาจจะเป็นตัวอย่างการตรวจสอบของพื้นที่อื่นๆและข้อมูลนี้กำลังถูกส่งต่อให้ปปช.แต่ว่าขณะนี้ความท้าทายอยู่ที่ว่าจะมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้หรือไม่ครับ นายประยงปรียาจิตเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.เปิดเผยกับไทย PBS ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ส่งสำนวนสอบสวนโรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 54 โรงให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง เนื่องจากพยานหลักฐานพบพฤติการที่คล้ายๆกันเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือฮั้วประมูลอย่างเช่นสนามคอนกรีตไม่ได้มาตรฐานการจัดซื้อจัดจ้างยางสังเคราะห์หลายแห่งคุณภาพไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ราคาสูงเกินจริงและอุปกรณ์กีฬาหนังสือกีฬาก็แพงกว่าความเป็นจริง และยังพบความเกี่ยวข้องของบุคคล 3 กลุ่มนะครับคือบุคลากรครูผู้ประกอบการที่ประมูลงานและกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังแม้ว่าขณะนี้จะไม่มีหลักฐานไปถึงกลุ่มบุคคลดังกล่าวแต่ก็เชื่อว่าการบูรณาการทำงานของ 4 หน่วยงานคือปปท.ปปง สตง และ DSI ตามนโยบายของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะสามารถขยายไปถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลังได้
ก็เป็นหน้าที่ที่ทางปปช.จะต้องไปชี้แล้วครับ นะท่านจะต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมตรงส่วนนั้นนะครับ ทางผมเนี่ยมีแต่ว่ามีกี่บริษัทที่ได้เข้ามา เป็นคู่สัญญามีกี่บริษัทที่เข้ามาร่วมประมูลตรงนั้นนะครับ คือมันชี้ได้ว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าน่าจะมีการฮั้วประมูลตรงนี้ครับ
เลขาธิการปปท.บอกว่าได้ลงนามในหนังสือส่งเรื่องให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วคาดว่าสพท.จะได้รับภายในสัปดาห์นี้และจะดำเนินการตรวจสอบโรงเรียนที่เหลือว่าเข้าข่ายกระทำผิดหรือไม่ ส่วนประธานคณะกรรมการตรวจสอบและประมวลผลข้อเท็จจริงการจัดซื้อจัดจ้างสร้างสนามฟุตซอลของสพท.บอกว่าพร้อมดำเนินการตรวจสอบทางวินัยข้าราชการที่อาจจะเกี่ยวข้องตามการวิเคราะห์ความผิดส่วนบุคคลของปปท.ส่วนคณะทำงาน 14 ชุดที่ตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงใน 37 เขตพื้นที่ที่มีปัญหาจำนวนโรงเรียนกว่า 300 แห่งเบื้องต้นได้รับรายงานมาแล้ว 2 ชุดซึ่งสอดคล้องกับปปท.และบางพื้นที่อ้างถึงผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างจึงต้องตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสิ้นเดือนนี้ครับ
คือเราจริงๆเราต้องรอข้อมูลที่เข้ามานะคะ ซึ่งในนั้นเนี่ยคือเขาจะบอกว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างค่ะ ซึ่ง กรรมการที่ลงพื้นที่เนี่ยจะต้องดูข้อมูล ค่ะ ของแต่ละโรงเรียนเลย เพื่อที่ว่า ก็ไปตรวจสอบด้วยนะคะ แล้วในกรณีที่โรงเรียนยังมีปัญหาอยู่ในบางเรื่องก็ต้องไปช่วยแก้ไขหรือให้คำแนะนำ
สำหรับงบประมาณที่ใช้ก่อสร้างสนามฟุตซอลมาจากงบแปรยติปี 2555 กว่า 600 ล้านบาท โดยสำนักงบประมาณโอนงบให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 37 แห่งเพื่อดำเนินการ โรงเรียนที่มีความต้องการสนามฟุตซอลเป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยตัวเองด้วยระบบ e-auction นะครับ เมื่อได้บริษัทที่ชนะการประมูลแล้ว เขตพื้นที่ก็จะโอนเงินไปให้โรงเรียนเพื่อทำสัญญาจ้างครับ